สวัสดีครับทุกคนที่อยู่ในช่องน้องฟลุ๊ควีรภัทรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถตู้นะทุกคน ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปเล่นสงกรานต์ที่กรุงเทพ อันนี้ไม่ได้มาถ่ายคลิปตอนเล่นสงกรานต์เลยนะครับ แต่ว่าจะมาตีกลองนะครับ ทุกคน เพลง ผิดตั้งแต่เริ่มนะครับ ไปกันเลย ตอนนี้อยู่บนรถตู้นะครับทุกคน ใส่หูฟังนะครับ
เปิด TalkBack เครื่องมือ ไฮคิว การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดค้าง
เดี๋ยวหาเป็น
เครื่องมือ Y Music เสียงพยากโปรวดเอพีทิก ไลน์ เทเลคเมสอเดเมวเอโปรพยาเสียง Y เครื่อง Y Music O Home Search Home Search เลือกแล้ว Search
ว้า
Navigate ลบ วเอกโต ไป ลบ ตอข งอวสนขอขอ ขอสกสระอืสระอิ สระอิ น เอกดอดอ Navigate คลิกวิรายการคลีฮิสทอรี่ยุบแล้ว รวมเรื่องสยองวิดีรวมเรื่องสยองขวัญวิดีโอ รวมคลีฮิรายการคลีควิรี คิดช่องแก้ไข Now คิดช่องแก้ไข Search YouTube การคิดกำ ลบ ลบ แสดงรายการที่ ซ่อนแป้น1 1ว่า Audio การตั้งค่าโคร
หาก่อนนะครับ
จีชู Facebook YouTube YouTube Cat YouTube Cat คน ลบ มา ทอ
ขอ
ต่อขอชิฟขอต่อ ขอขอ สระสระทอสระอือ สระสระ ชินอสเอกสระดอดอ ผิดช่อง ผิดตั้งแต่เริ่มจุด กำกลับปุ่ม ผิดตั้งแต่เริ่ม คัดลอก ภาพ U Y Y Music Search YouTube ใช้ ผิดตั้งแต่เริ่ม ไป แสดงรวมเรื่องสยองขวัญ ไม่ Skip หยุด2นาที Now Filter Search ผิดตั้งแต่เริ่มชูระ ปิดล่าสุด หน้า นาฬิกา
ไปกันเลยครับ
สายบันทึกโฟลเดอร์ซานิกวิชั่น ความปลอดภัยบัตโฟลเรบิลี่ แนวนอน บันทึกหน้าจอเรียลดรัม
เอาฉันออกไป
ปิด TalkBack อยู่
จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ ผิดที่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุก
เน็ตไม่ค่อยดีนะทุกคนเน็ตจะหลุดหน่อย
อย่างใจแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกต้องใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้ว เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างจึงแทบสลายล้มทั้งยืนมันบทละครน้ำเน่ารักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักที ถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกต้องใจ เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้ สักที ที่สองของใคร ถ้าต้องเป็นชู้รักของเธอฉันไป เองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร เธอควรเลิกต้องใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่มแล้
บ๊ายบายครับ